วันนี้ผมจะมารีวิวโทรศัพท์ของผมเดี๋ยวผมจะเป็นไกด์นำทางให้ทุกคนเอง เริ่มจากออกมาก่อน แล้วหลังจากนั้นก็เข้า YouTube นี่ อันนี้ช่องของผม Smile Dog หนึ่งหกสามสาม นี่ช่องผม แล้วหลังจากนั้นก็ออกมา แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น Roblox ที่ผมเล่นลงคลิป ไม่แน่เราอาจจะลงคลิปอีกก็ได้ เดี๋ยวผมค่อยมาอันนี้ใหม่ แล้วก็จากนั้นก็เข้า TikTok โอ้ยเจอนี่อีกแล้ว นี่ TikTok ของผม อีเนี่ย Esther เอฟ เค แล้วก็ผมนี่ มีมินิวอลมีแอปถ่ายหน้าจอ มีแอปตัดต่อ มีแอปวาดรูป แล้วก็เลื่อนลงมาก็จะเป็นเยอะชิปเลย แล้วก็ผมจะอยากจะให้ทุกคนเลือกว่าทุกคนจะเลือกเกมไหนระหว่างสองเกมนี้ให้ผมจะเล่น ระหว่าง Toilet Tower Defense กับ Blox Fruits แต่ Toilet Tower Defense ผมจะกากนิดหน่อยนะ โอเค ก็ขอจบการรีวิวตอนนี้